你好学生 สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาจีน เราชื่อก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการแนะนำคุณครูของตัวเองแต่ละวิชา และการแนะนำชื่อของคุณครูแต่ละวิชา พูดเป็นภาษาจีนได้อย่างไร ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง我的老师我的老师คุณครูของฉัน เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนคำศัพท์ คุณครูแต่ละวิชาพูดภาษาจีนได้อย่างไร เราจะมาเรียนหลักการก่อนนะคะว่า ในการพูดและการเขียนเราจะสามารถพูดได้อย่างไร อันดับแรกนะคะ ครูวิชาต่างๆ สามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ดังนี้ค่ะ โดยนะคะเราจะเอาชื่อวิชาขึ้นมาก่อน ซึ่งเด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับวิชาต่างๆ ผ่านกันมาแล้วนะคะ เราจะเอาชื่อวิชาแล้วตามด้วยคำว่าเหล่าชื่อ เหล่าชื่อแปลว่าคุณครูนั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับว่าครูวิชานั้นๆ ตัวอย่างค่ะ ชื่อวิชาก็คือเอาชื่อวิชาที่เป็นภาษาจีน สมมุติเราต้องการพูดคำว่าครูภาษาจีน ให้เอาชื่อวิชาขึ้นก่อน ภาษาจีน สามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า ฮั่นหยู่ แล้วตามด้วยคำว่าเหล่าชื่อ ฮั่นหยู่เหล่าชื่อ ก็จะแปลว่า คุณครูวิชาภาษาจีน สมมุติว่าเราต้องการพูดว่าคุณครูภาษาไทย เราก็เอาวิชาภาษาไทยขึ้นก่อน แล้วตามด้วยคำว่าเหล่าชื่อ โดยพูดเป็นภาษาจีนนะคะ วิชาภาษาไทย พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า ไทหยู่ เมื่อเราต้องการพูดว่าคุณครูวิชาภาษาไทย ก็จะสามารถพูดได้ว่า 泰语老师泰语老师แปลว่า คุณครูวิชาภาษาไทย ถ้าเกิดว่าจะพูดว่าคุณครูวิชาภาษาอังกฤษ ก็เอาวิชาภาษาอังกฤษขึ้นก่อน แล้วตามด้วยคำว่าเหล่าชื่อ ไม่ใช่พูดว่าภาษาอังกฤษเหล่าชื่ออย่างนี้นะคะ ให้พูดวิชาภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีน วิชาภาษาอังกฤษพูดว่า英语英语เมื่อจะพูดว่าคุณครูภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า英语老师คุณครูวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้เป็นการบอกคุณครูวิชาต่างๆ ลำดับต่อมาจะเป็นการบอกชื่อคุณครูวิชาต่างๆ เป็นภาษาจีนค่ะ ง่ายๆเลยนะคะเมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับครูวิชาต่างๆ ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ให้ตามด้วยคำว่าเจี้ยว เหมือนที่เราแนะนำชื่อตัวเองเราก็จะบอกว่า我เจี้ยวฉันชื่อใช่ไหมคะ เจี้ยวแปลว่าชื่อนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของคุณครูนะคะ เช่น汉语老师汉语老师คุณครูวิชาภาษาจีนนะคะ เจี้ยวแปลว่าชื่อ汉语老师เจี้ยว คุณครูวิชาภาษาจีนชื่อนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยค汉语老师叫微微แปลว่าคุณครูวิชาภาษาจีนชื่อเวยเวยนั่นเองนะคะ ถ้าต้องการบอกชื่อคุณครูภาษาไทยก็จะบอกว่าอะไรก่อนคะ เอาครูวิชานั้นขึ้นก่อนก็คือ เมื่อกี้พูดว่าคุณครูภาษาไทย เราก็พูดว่า泰语老师叫แล้วตามด้วยชื่อของคุณครูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เมื่อเราเข้าใจเกี่ยวกับการพูดว่าคุณครูวิชาต่างๆ พูดอย่างไรแล้ว เราก็จะสามารถบอกชื่อคุณครูได้เลยนะคะเอาวิชาขึ้นก่อนแล้วตามด้วยคำว่าคุณครูนะคะ ถ้าต้องการบอกชื่อก็ตามด้วยคำว่าเจี้ยวที่แปลว่าชื่อ หลังคำว่าเจี้ยวเติมชื่อของคุณครูลงไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับคุณครูวิชาต่างๆนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับผู้อำนวยการของโรงเรียนก่อนนะคะ ซึ่งผู้อำนวยการของโรงเรียนสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่าเสี่ยวจ้าง เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ เสี่ยวจ้าง เสี่ยวจ้าง แปลว่าผู้อำนวยการหรือผอ.นั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ我的校长叫ห่วงใย我的校长我的校长แปลว่าอะไรคะ เหมือนกับ我的妈妈แม่ของฉัน我的校长แปลว่าผอ.ของฉัน เจี้ยวแปลว่าอะไรคะ เมื่อกี้ที่เราชื่อสอนไป เจี้ยวแปลว่าชื่อ ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า ผู้อำนวยการของฉันชื่ออะไรคะ ที่ขีดเส้นใต้ ห่วงใยนะคะผอ.ท่านนี้ชื่อว่าห่วงใยนะคะ เด็กๆ ลำดับต่อมานะคะ เมื่อมีผู้อำนวยการแล้วก็จะมีรองผู้อำนวยการ ซึ่งพูดภาษาจีนได้ว่าฟู่จู่เล่น เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะฟู่จู่เล่นฟู่จู่เล่นแปลว่า รองผู้อำนวยการ ตัวอย่างประโยคค่ะ我的副主任叫มุ่งมั่น我的副主任叫มุ่งมั่น รองผู้อำนวยการของฉันชื่อมุ่งมั่น คำว่า我的แปลว่าของฉันนะคะ เป็นการแสดงเจ้าของนะคะ我的妈妈แม่ของฉัน我的爸爸พ่อของฉัน แบบนี้นะคะ ต่อมาก็มาถึงการบอกคุณครูวิชาต่างๆเป็นภาษาจีนแล้วนะคะคำศัพท์คำแรกเลยนะคะ ที่เราจะได้เรียนวันนี้คือไท语老师ไท语老师ถ้าเด็กๆมองไม่เห็นคำตอบเด็กๆก็สามารถทายได้เลยนะคะ เพราะว่ามันออกเสียงว่าไทไทวิชาอะไรคะไทก็คือวิชาภาษาไทยนะใช่ไหมคะไท语老师แปลว่าคุณครูวิชาภาษาไทยนะคะ ตัวอย่างประโยค我的泰语老师แปลว่าคุณครูภาษาไทยของฉัน数学老师数学老师คุณครูวิชาคณิตศาสตร์ ตัวอย่างประโยคนะคะ我的数学老师叫ตัวเลข我的数学老师叫ตัวเลข คุณครูวิชาคณิตศาสตร์ของฉันชื่อตัวเลข科学老师科学老师แปลว่า คุณครูวิชาวิทยาศาสตร์ ตัวอย่างประโยคนะคะ我的科学老师叫ดอกไม้我的科学老师叫ดอกไม้ แปลว่า คุณครูวิชาวิทยาศาสตร์ของฉันชื่อ ดอกไม้ 英语老师英语老师แปลว่า คุณครูวิชาภาษาอังกฤษ ตัวอย่างประโยคนะคะ他是英语老师他是英语老师แปลว่าเขาเป็นคุณครูวิชาภาษาอังกฤษ汉语老师汉语老师แปลว่า คุณครูวิชาภาษาจีน ตัวอย่างประโยคนะคะ我的汉语老师叫美香我的汉语老师叫美香คุณครูวิชาภาษาจีนของฉันชื่อเหมยเซียง เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับคุณครูแต่ละวิชาผ่านไปแล้ว และเราก็ได้เรียนวิธีการบอกชื่อของคุณครูแต่ละวิชาไปด้วย เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ วันนี้นะคะเราชื่อก็มีกิจกรรม ให้นักเรียนแนะนำคุณครูแต่ละวิชาของนักเรียนเป็นภาษาจีน และก็แนะนำผอ.รองผอ.โดยให้บอกชื่อด้วยนะคะ จะมีทั้งหมดกี่คนคะ เมื่อกี้เราเรียนไปทั้งหมด 5 วิชา มีวิชาภาษาไทย คณิต วิทย์ อังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน แล้วก็รวมท่านผอ.แล้วก็รองผอ.ด้วยนะคะ ในโรงเรียนของเราก็จะมีทั้งหมด 8 คนกันนะคะ เด็กๆก็ทำมาทั้งหมด 8 ข้อนะคะ เช่นตัวอย่างข้อที่ 1 เด็กๆจะแนะนำใครก่อนก็ได้นะคะสมมุติว่าเด็กๆแนะนำคุณครูวิชาภาษาจีนก่อน เด็กๆก็บอกว่า我的อย่าลืมคำว่า我的นะคะ เพราะว่ามันแปลว่าของฉัน我的汉语老师叫ผิงผิง แปลว่าคุณครูภาษาจีนของฉันชื่อผิงผิง ให้เด็กๆเขียนมาเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียนอักษรจีนก็ได้นะคะ ให้เขียนเป็นคำอ่านและก็คำแปลเลย ทำใส่ในสมุดนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถติดต่อสอบถามในแชทส่วนตัวของเราชื่อได้เลยนะคะ
นักเรียนสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังและทบทวนความรู้ได้ที่ช่อง YouTube พิมพ์คำว่าประกายแก้วผิวนอก จากนั้นเลือกหัวข้อที่นักเรียนต้องการเรียนย้อนหลังและทบทวนความรู้นะคะ เพื่อไม่พลาดในการเรียน ฝากนักเรียนกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ จายเจียน